เออ เออ อืม อืม เดี๋ยวเออทำขึ้นมา หลังมาดูดิ บีเอาสีนี้อ่ะ
ใช่
เดินไปด้วยดิเดินไปด้วย เออ เออ
ให้เหลือทางของ
ให้สูงสูงเลยบ้านให้สูงสูงเลย เอาพอก่อนเอาก้อนอื่นด้วย ด้วย ล่างอันล่างด้วยเปล่า เสาลงข้างล่างด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เอาขึ้นมา เนี่ยขึ้นมาตึ๊กตึ๊กตึ๊กขึ้นมา
ใส่ไฟก่อนนะคะทุกคน
อะไรนั่นเอาขึ้นมา ต่อขึ้นมาเลยเออต่อขึ้นมา ขึ้นมาข้างบน เอานี่อันนี้อันนี้อันนี้
โอ้ย
นี้ เลื่อนมาสิเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมานี้ เอออันนี้ นี้อันนี้ อ่าขึ้นขึ้น อ่า ขึ้นไป นี่ นี่ อีก อันนึง อันนึง ต่อมาเออต่อมา ต่อมาที่ เดี๋ยวหนึ่งอ่า อ่าชนแล้วเนี่ยติดแล้ว ดูดิถอยมาดิถอยดิถอยดิ ถอยหลัง ตัวนี้นี่ขึ้นบนสิ นี่นี่อ่านี่ นะ สูงมาก อันนี้มากอันนี้ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้ขึ้นมาข้างบนเลย นี่
ดี
เออ
สักบาท
เออ จึ๊บจึ๊บจึ๊บมาเออ
อันนี้หรอ
เออใช่ อ๋อ ดูที่ชนเปล่า หรือติดกันเปล่า เออใกล้กันเออ เดี๋ยวทำทางเดินเดินรอบบ้านเลยข้างบน ชั้นบน ก้อนหนึ่งก้อนนี้ก้อนหนึ่งก้อนนี้ก้อนหนึ่งจึ๊ด อ่าอ๋อ บนมีมีพื้นที่แล้วเอาทำทำข้างบนเยอะๆเลยให้มันเป็นเป็นพื้นบ้าน เนี่ยเนี่ยถอย นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่นี่นี่ตรงนี้ เออนี่ต่อมานี่ เออนี่นะเป็นพื้นบ้านกว้างๆแล้ว
เราจะ สร้างที่นอนไว้ข้างบนสุด
เออเห็นไหมเป็นพื้นใหญ่ละ เป็นพื้นบ้านใหญ่ละ ตรงนั้นด้วยก็ได้
ตรงนี้ด้วยเหรอ
เออมันจะได้ต่อมาปุ๊บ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 เป็นพื้นบ้านใหญ่ๆไง อืมเห็นไหมเห็นไหม อืม ชั้นสองชั้นสองไอ้นั่นละ อุ้ย ชน จึ๊บเออนี่ก้อนหนึ่งนี่ก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่ง เออนี่เห็นไหม พื้นใหญ่มาก นะ จึ๊บเออ เห็นละ โน่น บ้านบีอยู่โน่นอ่าเดินไป ไปได้ไหม อืม จะมีคนเดินใกล้ๆบ้านบีด้วย
ป๊าจริงเหรอมันไม่มีคนเลยนะ
นี่มันมีคนอยู่ข้างล่างเตี้ยสามคน นี่นี่นี่ เดินดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กนี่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 
ซอมบี้
ซอมบี้เหรอ
ใช่
สร้างสร้างเสาขึ้นมาอีก จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ป๊า
อืม อ้าว
โอ๊ย
ขึ้นเลยขึ้นมาเรื่อยๆให้มันสูง ให้ซอมบี้ได้ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว ดู รอบๆด้วย ถึงพื้นยังถึงพื้นข้างบนยัง ยังไม่ถึง
มันเลยแล้วนะ
ไม่รู้เลยเอาทำทำอันนี้ต่อมา ต่อมาตรงนี้ต่อมาตรงนี้กดจึ๊ก
โอเค
หมุนกลับไปหมุนกลับไป ตรงนี้ดิหมุนกลับไป เออตรงนี้ตรงนี้นี่อ่า จึ๊ก อ่าถอนมาจึ๊ก อืมอ่า อ่า อ่า เออ เดี๋ยว เอาทำพื้นนี่ให้เยอะๆเลยเนี่ย เออต่อไป เออมาตรงนี้มานี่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 เออ ออกมา เออออกมา จึ๊ก เออทำนี่เยอะๆเลยเออ อืม อืม อืมอืมเฮ้ยเอาบนออกอันนึงเออ เออ จึ๊ก จึ๊ก
มาทำประตูกันนะคะ ไม่
ไม่ เออ เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราค่อยทำบันไดด้านข้าง เดี๋ยวค่อยทำบันไดด้านข้าง นั่งตก อืม อืม อืมอ่ะ
ป๋านี่